สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับ เป็นไม้ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์นะครับ นี่ เพียบเลยนะครับ พี่ก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็กำลังตัดหญ้าแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะครับกำลังทยอยนะครับพี่ๆฮะกำลังทยอยมาตั้งเอ่อนี่ ทำใหม่นะครับ ฝั่งนี้ก็ก็เอาไม้สีไปท้อนไว้นู่นหมดเลยนะครับ นี่เอาไปวางไว้นู่นหมดเลยก็เป็นไม้สีหมดเลยนะครับ พวกนี้น่าจะสักประมาณสักเอ่อแปลงละสามร้อยสี่ร้อยต้นนะครับ ก็น่าจะประมาณพันกว่าต้นอะไรเงี้ยครับเป็นไม้สีนะครับ ผมก็เสียบเล่นไปนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินมาดูนี่ก่อนนี่ เป็นเอ่อ แม่พันธุ์นะครับ นี่อย่างนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอาลาสมัยก่อนนะครับ นี่เป็นพวกไม้แบบเขาเรียกว่าเพชรอีสานเนาะพี่เนาะนี่ อันนี้เหมือนเหมือนจะเล็กนะครับ พี่ขนาดกระถางนี่เมตรยี่สิบเลยนะครับเมตรยี่สิบเลยนะครับดูฝั่งนู้นก็เป็นอ่า พวกยักษ์ญี่ปุ่นนะครับ ก็กำลังตัดหญ้าแล้วก็เดี๋ยวจะทยอยเปลี่ยนดินนะครับ เพราะว่ามันคือมันต้นใหญ่มากครับพี่ เอ่อมันต้นใหญ่มากพอมันต้นใหญ่มันก็ทำลำบากนะครับ นี่ ก็โอ้ดูเห็นไหมฮะนี่อย่างเงี้ยมันขึ้นมานะครับ อย่างนี้มันก็เป็นอ่า มันก็น่าจะเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ พี่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อต้นไม้นะครับ พี่ นี่มันก็จะมี เอ่อมันก็จะมีตามไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรไม้ที่แบบว่ามีอายุเยอะๆนะครับ ส่วนมากก็จะมีแบบนี้นะครับ พี่ก็ ท่านใดมีนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ พี่ๆเออก็ไม่ต้องตกใจนะครับ พี่ๆแบบนี้นะครับ นี่ก็สวยเลยนะครับ นี่ อย่างนี้ก็เป็นราชินีนะครับ พี่ๆเป็นราชินีใบด่างนะครับ ก็ฟอร์มก็ นี่ช่วงเมื่อกี้ออกดอกก็ร่วงละโดนฝนร่วงแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวแทงใบใหม่โอ้โหดูสวยมาก ขนาดไม่มีใบไม่มีดอกยังยังขนาดนี้เลยนะครับ พี่อันนี้เป็นรากธรรมชาตินะพี่นะ อันนี้เป็นรากธรรมชาตินะครับ พี่อันนี้กระถางเมตรยี่สิบนะครับ พี่เหมือนจะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนดูในนี้เหมือนเล็กๆนะครับ แต่ว่าจริงๆกระถางเมตรยี่สิบเลยนะครับเพราะว่าโอ้ดูหญ้าเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ พี่ๆฝนตกนี่ ต้นนี้เป็นเขาหินซ้อนดอกดกนะครับ เป็นเขาหินซ้อนดอกดกนะครับ นี่ ต้นนี้ได้ถ้วย ถ้วยพระเทพเลยนะครับ สมัยสมัยเขาจิ๋วๆนะครับ สมัยรุ่นรุ่นเด็กๆนะครับ ตอนนี้ก็กระถางเมตรยี่สิบละ คือใหญ่มากเลยนะครับ นี่เขาหินซ้อนมันจะออกฟอร์มนะครับ ดูสังเกตดูเห็นไหมอันนี้ก็เป็นราชินีใบด่างเหมือนกันเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยสองต้นนี้เป็นราชินีใบด่าง สองต้นนี้เป็นราชินีใบด่างนะครับ เป็นราชินีเพาะเมล็ดนะครับ พี่ก็ เห็นไหมฮะลักษณะของราชินีกิ่งมันจะเฟื่อยๆครับเหมือนคนหัวฟูๆหน่อยครับ ใช่ไหมฮะเหมือนเหมือนเหมือนคนหัวฟูๆครับพี่พี่ นี่ นี่อย่างนี้ก็เป็นนี่เขาหินซ้อนนะครับ ก็ โอ้ใบสวยงามจริงๆฮะถ้า ผมผมอ่ะชอบเขาหินซ้อนพี่ดู ใบมัน คือใบมันสวยมากครับ ใบมันสวยแล้วฟอร์มมันสวยแล้วกิ่งแบบ คือกิ่งเขาเยอะมากเลยครับนะฮะ ดูฮะ นี่ กิ่งเยอะมากลุงลังไปหมดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลยนะครับพี่เป็นแต่ต้นนี้เป็นรากเอ่อเป็นรากตะขาบนะครับพี่เป็นรากตะขาบ นะ คือสวยจริงๆสวยจริงๆไม้แบบนี้ผมเนี่ยครับผมก็เลยชอบเขาหินซ้อนมากๆเลยนะครับ สวยมากเพราะว่าผมก็เลยเอ่อ ผมว่ามันมันเป็นไม้ที่ คือมันเป็นไม้ที่ขึ้นฟอร์มโดยที่ โดยที่เราไม่ต้องแต่งเขาเขามากอะครับพี่ไม่ต้องเข้าลวดไม่ต้องจัดทรงอะไรมากมายนะครับพี่ก็สวยๆครับนะฮะแต่ก็อันนี้มันก็เริ่มโทรมแล้วเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันแก่ นะครับพี่ก็มีผิวมีเนี่ยเห็นไหมฮะ พอมันแก่มันอะไรมันก็ตามอันนี้เป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับพี่สิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เราก็ เอาไว้เก็บเก็บเก็บเขาเรียกว่าเก็บฝักนะครับพี่เอาไว้เก็บฝักนะครับก็ สวยมากเลยนะครับต้นนี้ สวยจริงๆสวยจริงๆนี่ ฝั่งนี้ก็กำลังที่จะทยอยอันนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นกิ่ง นะครับเป็นกิ่งโซโคนะครับเป็นกิ่งโซโคต้นนี้ดอกดกมากเลยนะครับจริงๆต้นนี้ดอกดกมากเลย นี่แต่ก็อันนี้มันก็ผมเพิ่งเปลี่ยนดินใหม่นี่ ก็ทยอยจะเปลี่ยนดินใหม่นะครับพี่ก็ยังไม่ได้ เพิ่งทำวันนี้นี่แหละฮะนี่ฮะเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเสร็จวันนี้นะครับก็ดึงขึ้นมาวางไว้นะครับดึงขึ้นมาวางไว้แต่ยังไม่ได้กลบดินเลยเดี๋ยวเอาตากไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้ผมก็จะเอายาฆ่าเชื้อรานะครับมาลด นะครับพี่เอายาฆ่าเชื้อรามาลดให้อ่าบางทีมันมีแมลงมีอะไรนะครับเพราะว่าดินผมไม่ได้ซื้อเนาะดินผมไม่ได้ซื้อผมก็อ่าปลูกตามเขาเรียกว่าอะไรมีแบบไหนก็ปลูกแบบนั้นอะไรเงี้ยครับพี่ นะฮะก็ผมก็ยาฆ่าอ่ายาฆ่าเชื้อรานะครับมาลดเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะครับไม่แน่ใจว่า เอ่อ อยู่อยู่อยู่ไหมเออนี่นี่ไงนี่ไง นะฮะนี่นี่นี่ ผมใช้ตัวนี้นะครับพี่ นี่อะไรอะ เทอราคอสซูเปอร์เอ็กนี่เนี่ยเอ่อโซตัสอะไรเนี่ยครับพี่พี่ก็ แต่ว่ากลิ่นมันจะแรงมากเลยนะครับพี่กลิ่นกลิ่นกลิ่นฉุนมากเลยนะครับพี่พี่ ก็นี่ฮะผมก็เอาเนี่ยผสมน้ำอย่างเงี้ยครับ ผสมน้ำใส่ฝักบัวอย่างเงี้ยครับ ฝักบัวฝักบัวนี้ก็ประมาณสักอ่าสองสามหยดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่สองสามหยดเนาะแล้วก็เอา แล้วก็ผมก็จะเปลือยรากแบบนี้ไว้ นะครับพี่ผมก็จะเปลือยรากแบบนี้ไว้ เปลือยรากแบบนี้ไว้แล้วก็เอาเอามาลดเลยนะครับเอามาลดเอามาราดเลยนะครับเอามาราดเลย ป้องกันแล้วคือคือมันเป็นยาฆ่าเชื้อรามันก็จะ หนึ่งมันก็จะป้องกันว่าเออรากเรามีเน่ามีแผลไหมอย่างเงี้ยครับพวกเชื้อราในดินอย่างเงี้ยมันก็จะตายไปนะครับเพราะว่าดินผมมันมันไม่ใช่ดินซื้อถ้าดินซื้อแบบพีบี้เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าดินซื้อเขามาตรฐานอยู่แล้วเขาฆ่าเชื้อราฆ่าหมักอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอย่างผมผมผม ผมซื้อไม่ไหวนะครับพี่ๆบอกบอกตามตรงผมซื้อไม่ไหวเพราะว่านี่นะฮะ ถ้าเราจะปลูกอย่างเงี้ยถ้าเราจะปลูกไม้ใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหซื้อ ไม่ไหวฮะ นี่ ต้นนี้ก็เป็นบ้านนานะครับต้นนี้เป็นเพชรบ้านนานะครับ ก็ ติดฝักเยอะนะครับติดฝักเยอะแต่ว่าต้นเนี้ยติดฝักเยอะแต่ว่าเก็บเมล็ดได้น้อยนะครับได้ประมาณสักสี่ห้าร้อยเมล็ดเองนะครับพี่ ต้นที่มันดอกดกเห็นไหมช่วงช่วงที่ผมถ่ายให้พี่พี่ดูแรกๆครับมันดอกดกมากเลยนะครับแล้วก็ติดฝักเยอะเนี่ยเห็นไหม เมล็ดมันร่วงนะครับพี่ มันร่วงเพราะว่าน่าจะเป็นพวกเชื้อราพวกอ่า คือคือที่นี่อะครับพี่อยู่อยู่อยู่ที่ผมเนี่ยนะครับมันฝนมันมันฝนตกบ่อยนะครับ มันน่าจะเป็นพวกราน้ำค้างราน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่พี่ ก็แต่แต่ก็เก็บมาได้แล้วได้ได้สักประมาณ ห้าร้อยนี่แหละฮะบวกลบนิดหน่อยนะครับแต่ผมเพาะไปหมดละนะครับเพราะว่ามันมันได้น้อยผมอ่ะนึกว่ามันได้เยอะคือมันติดฝักเยอะมากฝักอะไม่ต่ำกว่าห้าสิบคู่เลยนะครับห้าสิบคู่ผมคิดว่าสักอ่าถ้าคู่ละแปดสิบอะไรเงี้ยถ้าคู่หนึ่งได้แปดสิบเมล็ดมันน่าจะได้เมล็ดสัก อ่ะอย่าง อย่างอย่างอย่างน้อยๆน่าจะได้สักสามสี่พันอะไรเงี้ยแต่มันร่วงเยอะร่วงเยอะนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นราชินีเพาะเมล็ดนะครับนี่ตัวนี้เป็นราชินีเพาะเมล็ดนะครับแต่ว่าตัวนี้อ่า เป็นราชินีที่สมบูรณ์นะครับเลือดชิดมาก ต้นนี้โอ้โหได้ต้นนี้ได้หลายแชมป์ต้นนี้ได้แปดถ้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ตอนนี้มันโทรม นะครับมันโทรมเพราะว่านี้ผมเอาลวดออกเนี่ยเห็นไหม คือตอนนั้นมันเข้าลวดนะครับตอนนั้นอ่ะผมอ่ะเข้าลวดแล้วก็เอาไปประกวดนะครับเห็นไหมมันจะมีรอยลวดอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรอยลวดนี่ฮะลวด ผมเข้าลวดเพื่อที่จะจัดทรงพุ่มนะครับทีนี้ว่าพอมันเข้าลวดไปนานๆนะครับนี่เห็นไหมฮะ มันเริ่มคืนละนี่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 เห็นไหมฮะนี่นี่พี่พี่เห็นไหมฮะนี่นี่นี่เห็นไหมฮะ มันเป็นรอยลวดที่เขาม้วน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 นะครับพี่เห็นไหมฮะพอผมอ่ะ ผมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอพอผมอ่าหยุดพักเขานะครับผมก็ทำการแกะลวดออกมันก็เป็นรอยลวดนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรพักฟื้นนะครับพักพักไม้ นะครับพี่พักไม้แล้วก็เดี๋ยวให้มันให้ให้เขาเรียกว่าอะไรให้เขาคืนนะครับให้เขาคืนนะครับเต็มสมบูรณ์ก่อนนะครับ ให้เขาคืนเต็มเต็มสมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะค่อยจะเซตทรงใหม่ นะครับพี่เห็นไหมฮะนี่ก็เริ่มเริ่มหายละเริ่มเริ่มรอยลวดเริ่มหมดละนะครับ นี่ ตัวนี้โอ้ตัวนี้หลายถ้วยตัวนี้เจ็ดแปดถ้วยเลยนะครับนี่ตัวนี้เจ็ดแปดถ้วยเลย นะครับ ตัวนี้เป็นถังทองครับ นี่ตัวนี้เป็นถังทองโอ้ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เป็นถังทองสวยมากตัวนี้ ต้นนี้ ต้นนี้คือแปลกอย่างหนึ่งครับพี่คือ ทำยังไงก็ไม่ได้ฝักแปลกมากเลยนะครับมัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะพี่นะเอากิ่งไปเสียบแล้วก็แล้วเขี่ยแล้วก็แล้ว บำรุงดีแล้วก็แล้วลองปล่อยปล่อยให้อดอยากแล้วก็แล้วนะครับพี่ๆไม่ได้ไม่ค่อยได้ฝักนะครับไม่ค่อยได้ฝัก ปีนึงนี่ได้ ร้อยสองร้อยเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหได้ได้น้อยมากนะครับได้น้อยมากแต่จริงๆฟอร์มแบบเนี้ยมันเป็นไม้สวยแล้วพี่ดูกิ่งเขาอ่ะ กิ่งเขาล่ำมากเลยนะครับพี่เอาผมให้ดู พี่ดูกิ่งเขาโอ้โห พี่ดูกำปั้นผมเล็กไปเลยอะฮะเห็นไหม โอ้โห ผมผมเนี่ยอยากได้ลูกต้นนี้มากเลย คือมันมีกิ่งตอนต้นหนึ่งอ่ะมันมีกิ่งตอนต้นหนึ่งอ่ะมาจากต้นนี้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าใครซื้อไปนะครับผมจำไม่ได้ นะพี่นะไม่แน่ใจว่าใครซื้อไปผมจำไม่ได้ ก็ก็ ก็ถ้ามีนะครับพี่ๆถ้าอ่าถ้าพี่ๆซื้อไปนะครับกิ่งกิ่งตอนต้นนั้นนะครับถ้าเกิดอ่าถ้ามันติดฝักหรือหรือ หรือหรือยังไงนะครับลองลอง ถ้ามันได้เมล็ดนะครับพี่เอามาขายคืนผมได้นะ แต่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 ต้องเป็นต้นนี้จริงๆนะครับพี่นะแต่ต้องเป็นต้นนี้ของของ ต้องต้องต้องมาแบบนี้จริงๆนะพี่นะ ไม่ใช่แบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าโมเมมาอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะครับเพราะว่า คือรู้ผมรู้ผมรู้ผมรู้ว่าฝักอ่าเมล็ดมันจริงไหมนะครับเพราะว่าเมล็ดแต่ละตัวเนี่ย เมล็ดแต่ละตัว อย่าคิดว่ามันเหมือนกันนะพี่นะคือเมล็ดแต่ละตัวเนี่ยมันจะ สมมุติอ่าถังทองอย่างเงี้ยถังทองก็จะมีลักษณะของเมล็ดอ่ะเมล็ดมันเหมือนกันจริงครับแต่ลักษณะของเมล็ดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ ผมยังไม่บอกหรอกว่าอันไหนเป็นแบบไหนนะครับพี่เพียงแต่ว่า คนที่คนที่อ่ามีสวนหรือเพาะบ่อยๆเนี่ยเขาเขารู้เขารู้นะครับว่าเมล็ดเนี่ยเป็นเมล็ดสายพันธุ์อะไรนะครับพี่เขารู้เขาดูแล้วเขารู้นะครับ อย่างเงี้ย แบบเนี้ยเป็นไม้ใบทอง นะครับพี่เป็นไม้ใบทองไม้ต้นเนี่ยมันจะเป็นอ่าสีใบอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใบสีทองนะครับอันนี้มันไม่ใช่เหลืองนะครับพี่มันเป็นใบสีทองเป็นใบสีทองนะครับแต่ว่าอันนี้มันเขียวหน่อยเพราะว่ามันโดนฝนนะครับเดี๋ยวผมลองจะลองอัปเดตให้ดูเดี๋ยวสัก อันนี้ผมเพิ่งปลูกใหม่เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะอัปเดตให้ดูนี่มีสามต้นนะครับเห็นไหมฮะเห็นพี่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 ลองสังเกตสองต้นนี้ดู ลองสังเกตสองต้นนี้ดูนะเห็นไหมฮะสีต่างกันชัดเจนอันนี้คือสีปกติของต้นไม้ นะครับอันนี้คือสีปกติของต้นไม้สีเขียวอันเนี้ยมันจะเป็นใบสีเหลืองเลยนะครับพี่เป็นใบสีเหลืองเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันสมบูรณ์เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบเหลืองแบบ เหลืองอ่ะครับนี่ ไอตัวนี้ก็หินซ้อนเหมือนกันนะครับพี่ ตัวนี้หินซ้อนเหมือนกันก็คืออ่าต้นนี้นี่มัน ก็คือลักษณะใบนะครับพี่ดูเห็นไหมฮะ เนี่ย ลักษณะใบหินซ้อนมันจะเป็นแบบเนี้ยครับพี่ เป็นใบอ่าเรียวๆแหลมๆนะครับเป็นใบเรียวๆแหลมๆมีดอกนะครับแล้วก็ใบเหมือนใบเขาเรียกว่าเนี่ยใบเหมือนห่อๆแบบเนี้ยครับพี่ โอ้มือแบบสกปรกมากเลยต้องขออภัยด้วยนะครับพี่เพราะว่าผมเพิ่งปลูกต้นไม้เสร็จนะครับก็เลยอยากมาแบ่งปันกัน นะฮะมันจะเป็นใบนี่ครับเรียวๆห่อๆแบบเนี้ยเรียวๆอย่างเงี้ยนะครับเรียวๆห่อๆแบบเนี้ย นะครับพี่ลักษณะแล้วก็เป็นสีเขียวๆอ่าเขียวเขียวเข้มๆนะครับเขียวเข้มๆนะครับ นะ ก็จะต่างกับชฎาเพชรนะครับชฎาเพชรมันก็จะเป็นใบแบนๆนะครับชฎาเพชรจะเป็นใบแบนๆสีฟ้า นะครับพี่ ก็ นี่อันนี้ก็เป็นกิ่งเสียบเขาหินซ้อนนะครับ เป็นกิ่งเสียบเขาหินซ้อนเอาไว้เอามาไว้ทำเมล็ดนะครับเอามาไว้อ่าเก็บฝักนะครับ นี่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  อันนี้คือกิ่งเสียบอ่าชฎาเพชร นะพี่นะ เป็นกิ่งเสียบชฎาเพชรอ่ะผมให้ดูเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูใกล้ๆนี่เห็นไหมฮะ พี่ดูพี่ดูความแตกต่าง ระหว่างหินซ้อนกับชฎาเพชร ไอชฎาเพชรอ่ะใบมันจะออกฟ้าๆนะครับฟ้าๆแล้วก็แบนนะพี่นะเห็นไหมฮะ ฟ้าฟ้าแล้วก็แบน นะครับแต่ไอหินซ้อนเนี่ยมันจะออกเขียวๆนะครับออกเขียวๆ เขียวๆอ่ะเขียวๆมรกตนะแล้วก็เป็นใบห่อนะครับใบเขาจะมีเห็นไหมฮะคล้ายๆกับว่ามันห่อนะครับคือใบมันจะงอๆหน่อยนึงเห็นไหมฮะอันนี้แบนราบเลยนะครับเห็นไหมฮะต่างกันอยู่นะครับเห็นไหมฮะ บางท่านนะครับแยกไม่ออกเอ้ย แบบไหนเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยนะครับพี่คือคือ อ่าคือสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันมันต่างกันโดยโดยชัดเจนอยู่นะครับพี่ชัดเจนอยู่นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าเพียงแต่ว่าต้องต้องเอ่อ อะไรเออเขาเรียกว่าอะไรนะต้องต้องต้องแม่นนิดหน่อยอะครับพี่ต้องต้อง พอพอเราดูอย่างเงี้ยดูเผินๆเงี้ยเห็นไหมฮะพอเราดูเผินๆอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เอ่อ อาจจะไม่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าเราอยู่กับเขาบ่อยๆนะครับพี่ ถ้าเราอยู่กับเขาบ่อยๆครับเขาจะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็แยกออกเองนะครับพี่เดี๋ยวก็แยกออกเองค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ก็ได้ครับพี่หรือใครที่อยากเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรมีมีสอบถามนะครับ สอบถามก็สามารถสอบสอบสอบถามผมได้เลยนะครับพี่ก็ก็ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับพี่ยินดียินดีตอบทุกท่านเลยนะครับ นี่ก็ โซนนี้นะครับก็จะเป็นอ่าไม้ใหญ่นะครับก็จะเป็นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นอ่าผมก็นี่ฮะก็กำลังจะทยอยทยอยขนขนเก็บมาให้หมดเพราะว่ามันเรียง เต็มไปหมดเลยนะครับในป่าหญ้าในอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมค่อยๆค่อยๆเอามาเรียงใหม่นะครับเพราะว่ายัง ยังไม่มีเวลาแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับพี่นี่ฮะอันนี้ก็เป็นกิ่งเสียบเขาแกะนะครับ กิ่งเสียบเขาแกะ นะครับพี่ นี่เห็นไหมก็เปลือยรากไว้เนี่ยนะครับพี่ ผมเปลือยรากไว้อย่างเงี้ยนะครับพี่คือคือไม่ต้องรีบปลูกก็ได้นะครับพี่ผมก็เปลือยไว้แบบนี้นะครับแต่ว่าอย่าอย่าให้โดนแดดนะ เพราะว่าเรามองผมผมอ่าคือช่วงนี้มันฝนตกไงครับพี่ก็คือสภาพอากาศของของที่สวนนะครับตอนนี้ก็คือว่ามัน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 ครึ้มๆนะพี่นะมันครึ้มๆผมก็เลยกล้ากล้าตากไว้แบบนี้พอผมตากไว้แบบนี้แล้วปุ๊บผมก็เอาเอ่อเอาไอไอยายาฆ่าเชื้อครับยาฆ่าเชื้อราที่บอกอะครับมามาลดนะครับนี่สองต้นนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่ากิ่งเขาแกะนะครับกิ่งเขาแกะเนี่ยดอกเขาอ่ะ ดอกเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ถามว่าสวยไหมนะครับมันก็มันก็จะประมาณฮอลแลนด์ทั่วไปนะครับแต่ดอกเขาจะดกมากนะครับพี่ดอกเขาจะดกมากแล้วทำไมถามว่าเอออ้าวแล้วกิ่งเขาแก่ใบใบเขาทำไมไม่ทำไมไม่ทำไมไม่บิดเบี้ยวเหมือนเหมือนเขาแกะนะครับพี่ก็ก็อย่างนี้ครับพี่คือกิ่งเนี่ยกิ่งพันธุ์เนี่ยบางกิ่งนะครับกิ่งพันธุ์อย่างเงี้ย มันเหมือนฮอลแลนด์ปกติเลยนะครับพี่แต่ว่าเวลาที่เขาออกฝักมาเนี่ยครับมันเป็นเขาแกะเนี่ยครับ พอเขาออกฝักมามันจะเป็นเขาแกะนี่คือความความแปลกนะครับความแปลกแล้วก็เป็นเสน่ห์ของชวนชมนะครับ ก็ ก็ถือว่าเอ่อ แปลกๆนะครับแปลกๆแต่ก็แต่ก็มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับพี่นี่เห็นไหมต้นแม่ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับพี่ก็เหมือนฮอลแลนด์ทั่วไปก็เหมือนไม้สีทั่วไปแต่เพียงแต่ว่าเวลาจ่ายลูกมาดันเป็นใบบิดนะครับนี่เห็นไหมฮะแต่ต้นนี้ใบสวยนะต้นนี้ก็ให้ลูกแกะเหมือนกันนะครับพี่ นี่ แล้วเดี๋ยว นี่นะครับโซนนี้ก็ เดี๋ยวกำลังจะจัดใหม่นะครับตัวนี้ก็มีไม้ใหญ่นะครับอยู่ที่สวนอยู่ที่ขอนแก่นนะครับผมมีไม้ใหญ่มาอ่าผมมีไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะครับก็เอาเตรียมไว้ เอาเตรียมไว้นะครับจะมาปลูกนะครับพี่มาปลูกตรงนี้แหละนะครับ ก็ อย่างนี้ครับก็อ่านี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อรานะครับผมอ่านี่ให้บอกกันพี่ๆใช้ตามได้เลยนะครับ ใช้ตามได้เลยนะครับอันนี้ เผื่อพี่ๆแคปเผื่อพี่ๆแคปไว้นะครับไปสั่งอ่าตามร้านเกษตรหรือ Lazada ก็ได้อันนี้ก็เป็นกิ่งหินซ้อนนะครับพี่ แต่ว่าเออเดี๋ยวผมให้ดูต้นนี้นะครับ ต้นเนี้ยผมเอาต้นเขามาเสียบนะพี่เห็นไหมฮะนี่ ต้นน่ะปกติต้นเล็กๆอ่ะเท่ากำปั้นใช่ไหมครับเท่ากำปั้นผมก็เลยมองว่าเฮ้ยต้นเขาเนี่ยสวยมากผมก็เลยตัดรากออกปุ๊บแล้วก็เอาแล้วก็เอาต้นมานั่งแท่นเลยนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้มันก็เลยเป็นแบบนี้นะพี่นะไอตัวเนี้ยคือลำต้นเขานะพี่ตัวเนี้ยคือลำต้นเขานะครับนี่ นี่ ก็แปลกๆดีนะครับพี่ผมทำเล่นนะครับผมทำเล่นผมลองดูว่าเอาลำต้นมาเสียบยอดเนี่ยมันจะติดไหมนะครับติดนะครับพี่ติดนะครับแล้วก็เดินสดดีสมบูรณ์ด้วยนะครับพี่เห็นไหมฮะนี่นะครับสำหรับมีใครถามว่านอกจากกิ่งแล้วเราสามารถเอาอย่างอื่นเสียบยอดได้ไหมนะครับพี่ก็ลำต้นได้นะครับลำต้นได้ นี่ตัวนี้ก็เป็นกิ่งเขานะครับไอตัวเนี้ยเป็นต้น ไอตัวนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นกิ่ง เนี่ยเห็นไหมฮะผมเอากิ่งมาเสียบนี่เห็นไหมฮะ อันนี้เอากิ่งมาเสียบ คือ พอผมตัดพอผมตัดลำต้นมาเสียบอันนี้ใช่ไหมฮะตัดเสร็จปุ๊บผมก็เลยเอ้ยมันมีกิ่งมีมันมีพวกกิ่งพวกอะไรที่หักที่เหลือครับพี่ผมก็เลยเอามาลองเสียบเล่นต้นนี้นะครับมันก็เลยขึ้นซองต้นเนี้ยดอกดกมากนะครับอันนี้คือโทรมนะครับ ไอสภาพเนี่ยที่เห็นอยู่ว่าสวยๆเนี่ยคือโทรม นะครับสวยจริงๆสวยจริงๆต้นนี้นะครับ นี่แต่เป็นรุ่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นลูกไอเป็นลูกพวกนี้นะครับไอพวกนี้คือหินซ้อนแบบว่าเขาเรียกว่าต้นฉบับ นะครับมีต้นฉบับแต่ว่าอันนี้เขาแก่ละเนี่ยแบบนี้จะเป็นต้นฉบับไอพวกนี้จะเป็นลูกๆเขานะครับไอพวกนี้จะเป็นลูกๆเขานะครับแต่ว่าสวยเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกัน นี่ นี่อันนี้ก็ ก็ลื้อลวดไปนะครับลื้อลวดไปก็ ลวดก็กำลังหายละ นะครับ นี่ ก็ นี่พามารับชมนะครับพายาอันนี้เป็นอารานะครับพี่นี่อันนี้เป็นอาราบิคัมเห็นไหมฮะ นี่ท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 ี่ไอพี่ๆบอกว่าอ้วนเตี้ยอ้วนเตี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับพวกก๊อตจินะครับอาราบิคัมก๊อตจินะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ พวกอ้วนอ้วนเตี้ยนะครับพวกอ้วนเตี้ยจะเป็นแบบนี้ นะครับมันก็โอ้สวยนะครับพี่ก็ถือว่าสวยนะครับสวยคนละสไตล์นะครับเห็นไหมฮะอันนี้มันก็จะเป็นไม้แบบว่าไม้ใหญ่ไม้ไม้ใหญ่ทรงใหญ่นะครับแบบนี้ก็จะเป็นไม้เตี้ยๆนะครับอันนี้กระถางหกสิบนะครับ